สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวแท็บเล็ตนะครับจอ 10 นิ้วนะครับจอ 10.1 สั่งมาจาก Lazada นะครับคุณผู้ชมครับดูเละเทะทีเดียวนะครับกล่องนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดกล่องนะครับคุณผู้ชมครับ ทำการแกะกล่องเลยนะครับ แล้วก็ดูกันเลยนะครับว่า แท็บเล็ตจอ 10 นิ้วนะครับที่เขานำเสนอหรือเขาโฆษณานะครับเขาบอกว่าตัวนี้แรม8 กิกนะครับเขาบอกว่าแรม8 กิก แล้วก็รอม 128 รอมนี่ก็หมายความว่าหน่วยความจำในตัวเครื่องนั่นเองนะครับถึง 128 เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามัน 128 จริงหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับ ได้กล่องมาแล้วนะครับก็ แกะให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับแบบนี้ โอ้ โห ของโดนโยนมาหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหแกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเขาบอกว่า จอ 10 นิ้วนะครับจอ 10 นิ้วเลยเขาบอกนี่ น่าจะโดนโยนโดนอะไรมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเสียหายหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ หลังจากแกะออกมาแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงโอ้รอยขีดข่วนหน้าจออันนี้พอประมาณนะครับไม่มียี่ห้อนะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้ที่เสียบชาร์จนะครับ ที่เสียบชาร์จ ข้างๆก็จะเป็นปุ่ม power on นะครับแล้วก็ ไหนครับปุ่มใส่ที่ใส่ซิมอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าที่ ไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นที่ใส่ซิมนะครับ ก็ ไม่มีนะครับผมดูแล้ว ไม่รู้ว่ามันใส่ซิมได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ มาดูอุปกรณ์อย่างอื่น นี้ก็เป็น อะแดปเตอร์เสียบทั่วๆไป นี่อะไรครับนึกว่าแถมเงินมา1 สลึง ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นที่เสียบ ต่อ USB นะครับสายเขาเรียกอะไรนะ O อะไรนะ TG OTG อะไรสักอย่างนะครับนี่ที่ต่อเมาส์ได้ต่ออะไรได้ไม่มีหูฟังนะครับตัวนี้จะไม่มีหูฟังนะครับตัวนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ user manual นะครับแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมจะลอกไอ้นี่ออกมาเลยแล้วกันนะครับพลาสติกมันนะครับ อ๋อเขาติดพลาสติกมาให้แบบนี้เลยนะครับเขากลัวน่าจะแบบ ประมาณว่าจอมันจะพังจะเสียผมจะเปิดปุ่มเลยนะครับ ลองเปิดกดปุ่ม power ดูนะครับไหน power on นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูเลยนะครับกดมันจะมีแบตไหม ปึ๊บ ติดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับยี่ห้อนะครับ MediaTek นะครับ ยี่ห้อ MediaTek นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ROM แล้วก็ แรมเนี่ยจะเหมือนที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่านะครับ เพราะตัวสเปคตัวนี้ตามที่โฆษณานะครับ บอกว่า แรม8 กิกเลยทีเดียวนะครับ ROM ก็ 128 นะครับ ROM ก็คือหน่วยความจำในตัวที่เราเก็บ ภาพเก็บวิดีโออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็สวยดีพอประมาณนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ มาดูสเปคมันนะครับในนี้ about tablet นะครับ มาดู about tablet นะครับ ตัวนี้ Android เวอร์ชัน6.0 เองนะครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ 8.1 ตามที่เขาโฆษณานะครับ ในที่เขาโฆษณาเขาบอกว่ามันเป็น 8.1 อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วครับตัวนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับว่ามันไม่ใช่ตามนั้นแล้วนะครับ มันไม่ใช่ตามที่เขาเดี๋ยวดู storage นะครับ storage เนี่ยเขาบอกว่า128 นะครับ ROM นั่นเองเดี๋ยวผมมาดูนะครับอ๋อตัวนี้ 128 ของจริงครับตัวนี้ 128 นะครับ 128 กิกนะครับ มาดู อ่ะ128 ถูกต้องนะครับ 128 นะครับ ROM 128 นะครับ เดี๋ยวผมดูแรมอีกทีหนึ่งนะครับ ผมดูแรมก่อน about tablet นะครับ เดี๋ยวผมดูว่าแรมมันอยู่ตรงไหน นะครับ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว กลับไปดูใหม่นะครับ ไปดูตรงแอปดูสิ ตรงนี้ใช่ไหมนี่ ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ มาดูตรงนี้ว่ามันใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ17 17นะครับ ผมดู118ฟรีนะครับ100เดี๋ยวผมดูแรม แรมอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผมดูแรมนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวกลับมานะครับ ไปดูแรมก่อน ดู about the phone ก็ about the phone ปกติมันต้องมีโชว์ตรงนี้นะครับ modem built in อ่ะแต่ผมไม่เห็นนะครับ ผมไม่เห็นว่าแรม8กิกนะครับ แต่ว่าเห็นว่า ROM เนี่ย128แน่นอนนะครับถูกต้องของเขานะครับ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็ แต่ว่าก็เห็นแล้วนะครับว่า เห็นเป็นROM นะครับ128กิกนะครับ นี่นะครับโชว์อยู่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ128 กิกนะครับนี่ครับ ก็ใช้ได้นะครับโดยทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวมาดูกล้องมันนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูกล้องก่อน ดูปรับความสว่างของหน้าจอก่อน Display ก่อน Display Lock Screen Notification เดี๋ยว ดู Bright ก่อน โอ้แสดงว่ายังเอาขึ้นได้เยอะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับยังเอาความสว่างขึ้นได้เยอะอยู่นะครับ ในปรับความสว่างได้เยอะอยู่นะครับ font size ผมเอา large แล้วกันผมชอบใหญ่ๆ large นะครับ Daydream นะครับ After เอาสัก2 นาที Daydream แล้วก็ไปดูตรงไหนอีกครับไปดูตรงเอาทดสอบ Wi-Fi ก่อนทดสอบเปิด Wi-Fi นะครับ Bluetooth เดี๋ยวผมดูกล้องก่อนแล้วกันนะครับดูกล้อง มาดูกล้องนะครับความคมชัดของกล้องนะครับ เดี๋ยวผมมาดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับมันชัดไหมนะครับ ก็ได้นี่ครับก็โอเคนะครับกล้อง เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้กล้องนะครับคุณผู้ชมครับกล้อง ก็ความคมชัดก็จะได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ลองวิดีโอดูสิ นี่ทดสอบถ่ายวิดีโอนะครับแต่ความจุนี้ เยอะมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ หยุดได้ด้วยนะครับตัวนี้ ถ่ายไปแล้วก็ pause ได้ด้วยนะครับนี่มีปุ่ม pause นะครับหยุดได้ด้วยถ้า stop เลยก็ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับไหนลองถ่ายรูปดูนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมจะลองถ่ายรูปดูนะครับ นี่ครับถ่ายแล้ว ก็เดี๋ยวดูรูปก่อนดูรูปที่เป็นยังไงก็ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว แต่ผมไม่มี Wi-Fi ต่อนะครับช่วงนี้ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับผมจะทดสอบดูว่าจะลองต่อ เน็ตจากเครื่องนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะ stop ไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้คุณผู้ชมได้คุณผู้ฟังได้ดูต่อนะครับจะลองต่อเน็ตนะครับ มาต่อกันเลยนะครับผมทำการเชื่อมต่อนะครับ ผมจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือผมนี่แหละครับปล่อย Wi-Fi มานี่ Connected แล้วครับ ตอนนี้ Connected แล้วนะครับผมจะ back กลับไป Connect กลับไปแล้วก็จะมาลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับผมดูก่อนว่ามี YouTube ไหมในนี้ ผมดูก่อนว่าเขาแถมแอป YouTube มาในนี้หรือเปล่านะครับดูก่อนนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มี YouTube ในนี้มีไหม ในนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าเบราว์เซอร์เลยครับเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปที่ YouTube เลยนะครับนี่ครับ มาแล้วครับ ผมจะพิมพ์ เอา YouTube เลยค้นหา YouTube ก็แล้วกันนะครับ U YouTube นะครับผมจะลองดูนะครับว่าเล่นจากเบราว์เซอร์มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับนี่ผมจะจิ้มเข้าไปใน YouTube นะครับอันนี้คือเขาไม่มีแอปมาเข้าเบราว์เซอร์นะครับดูซิว่า ความสามารถความเร็วในการอ่าน ดูหนังใน YouTube มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ ลองดูนะครับดูอะไรก็ได้ครับผมลองดูอันนี้ดู ลองดูนะครับเดี๋ยวก็จะลองเร่งเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมเร่งเสียงดูก่อน โอ้ ลองเร่งเสียงให้สุดๆนะครับ ผมว่าดีในระดับหนึ่งนะครับถ้ากรณีที่เราเอามาดูแค่ YouTube นะครับ ผมว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเราไม่เน้นกราฟิกหรือว่าเล่นเกมที่มันไอ้นั่นจนเกินไปนะครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าดู YouTube นี่ก็ดีเลยเพราะว่าจอมันใหญ่นะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ใช้ได้นะครับดู YouTube นี่ผมว่า โอเคเลยนะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับนั่นก็คือการรีวิว ของ เครื่องแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตยี่ห้อ อะไรเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมมันไม่มียี่ห้อบอกนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนดูในกล่องก่อนว่าเขาระบุว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เขาไม่ระบุนะครับของน่าจะเป็นของมาจาก เขาเรียกอะไรครับเขามาจาก จีนนะครับมาจากต่างประเทศนะครับก็เลยไม่มี อันนี้นะครับไม่มี นี่ครับผมให้ดูหน้าจอนะครับผมให้ดูตรงนี้ ผมว่าก็โอเคนะครับโอเคในระดับหนึ่งทั้งกล้องทั้งอะไรครับมี เบราว์เซอร์มาให้มีอันนั้นมาให้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็โอเคนะครับผมว่า ก็โอเคในระดับหนึ่งแหละครับผมว่า คือมัน จอใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยมา จอใหญ่ได้ขนาดนี้แล้วก็ราคาซึ่ง ผมซื้อมาในราคาแค่ก็ไม่แพงนะครับคุณผู้ชมครับไม่เกิน 2,000 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ถือว่า ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับให้เข้าไปดูใน YouTube นะครับ นี่ผมต่อเน็ตจากมือถือเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็โอเคเลยนะครับดู YouTube ได้สบายนะครับนี่เน็ตขนาดเน็ตผมไม่แรงนะครับ เน็ตมือถือผมไม่แรงนะครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับการรีวิว แท็บเล็ตจีนเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ